คือคือถ้ามึงไม่ได้จุดนี่มึงจะตายไงมึงไม่เข้าใจ
เห็นจุดตลอดเลยเนาะทำให้แบบกองเชียร์เมืองทองดูเดือดเนาะอย่างเงี้ย
ใช่ก็เข้าใจแหละแต่ถามว่า
ดูแบบทุกคลิปอะ
มึงในเมื่อมึงไม่ไม่ได้จุดมึงก็ไม่ต้องจุดไปเลยชั่วชีวิตได้ไหม กูอยากให้ป้ายแบบว่าไม่เชื่อมึงอะนึกออกไหมไม่เชื่อไม่ผมอะไรอย่างเงี้ย เจ็บใจมันเลยต้องนั่นก็เผื่อมีเผื่อมีใครมาตบหัวแทน ตบหัวยุ้ยไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันไม่ยอม อืม อืมขนาดมันเล่นกัน เออเออกลายเป็นว่าขนาดมันเล่นเกมเล่นๆมันก็ยัง เป็นบอล
เออเนอะไม่เจ็บหรอ
ใช่ คงชินเหมือนพวกเล่นตะกร้อ
เจพี่ขอถ่ายหน่อยพี่จะกลับบ้านพี่มา
จริงป่ะ ลำพญาไม่รู้เหรอบางเลนไง ตลาดน้ำลำพญา
เจอยู่แต่สามพราน
จ้า ว่างๆไปเที่ยวบ้างนะโอ้โหตายแล้ว
ไม่ทันเลยถ่าย
ตัวเองเลย
ได้แล้วไปกลับขอบคุณนะคะพี่
น่ารักมากเลยสงสารน้อง
ไปพ่อมันรอ
เซ็นก่อน เซ็นเสื้อด้วยโห
เดี๋ยวไปรอตรงข้างนอกก็ได้ครับอาบน้ำ
แล้วเดี๋ยวพี่ก็หนีเองอ่ะ
ไม่หนีไม่หนี
คราวที่แล้วก็รอจนขาแข็งห้าทุ่ม จริงเลยจะโกหกทำไมอ่ะยังไม่เซ็นเสื้อเลย
ยืมตังค์
โหได้ข่าวว่าจะลงทุนสิบล้านรู้นะตามข่าว
โอเคเดี๋ยวไปรอตรงนู้นกันนะ
เจ๊หันหน้ามาหน่อย
เดี๋ยวไปรออาบน้ำเสร็จนะ
พี่เจครับหันหน้าหน่อย
เดี๋ยวไปรอตรงนู้นเนาะ
เอาว่า
น่าจะเดี๋ยวรอข้างนอกกัน
พี่เอา ไม่ต้องไม่ต้องนะ
คุยแล้ว ถามว่าสิ
ซี่แบตจะหมด
เดินบนเก้าอี้เลยลูก
กล้องดิกล้องเรา
เจ๊เจ๊เจ๊
ข้างนอกข้างนอก แค่ติ่งเดียวอ่ะไม่อาบน้ำพี่วันเนี้ย เย็นตกปรก
โอ้โหอะไรเยอะแยะเนี่ย
จะขึ้นยังไง
เชียร์ใครเชียร์ใคร
พี่เจน่ารัก
แม่ไปไหนอ่ะแม่หายป่ะแจ้งความ
ไปเถอะฉันไม่รักใครเลยนะฉันเอาแก้วน้ำ
พี่เจเหรอกอดผู้หญิง
แม่ขับรถกลับบ้านคนเดียวห้างจะกลับไปย่าไหมให้เขาไปกับรถเมล์กัน อยากช้า
แม่กเรากลับบ้านที่พ่อไป
นั่นดิ ตอนนี้ยังไม่รู้เลย
คนมันเยอะ เดี๋ยวเชิญออกด้านข้างนะครับปกตินะครับ
ไปเลยไปเลย มีอยู่
ด้านข้างนะครับ ออกทางนู้นครับ ออกทางนู้นครับน้อง ด้านข้างนะครับออกตรงนู้นปกติเลยนะครับอันนี้ขอส่วนตัวนะครับ
พี่เจไปอาบน้ำ